สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย channel ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันในช่วงแรกของมื้อวันที่ 4 เดือนกุมภาพันธ์ปีพุทธศักราช 2567 นะคะ กับการตามหาตัวเลขแนวทางดีๆ เด็ดๆดังๆค่ะมื้อนี้แอดพาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขนมาติดตามรับชมรับฟังตัวเลขแนวทางนะคะ จากแม่วันริมโขงเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ในคลิปนี้นะคะเป็นแนวทาง รัฐบาลไทยนะคะ พี่น้องคะแต่ว่ามีพ่อแม่พี่น้องที่เพิ่นอยู่ทางอุบลนะคะ เพิ่นโทรมาบอกว่าตามแม่วันให้แน่เพราะว่าที่แม่วันเราปล่อยตัวเลขรัฐบาลไทย 603 เพิ่นเอา 603 ไปตัดเล่น ทางอุบลเนี่ยเพิ่นเล่นตัวเลข ลาวพัฒนา 6 ตัวนะคะ แล้วเพิ่นก็เลยได้ 63 นะคะ พี่น้องคะได้ 63 ตรงๆ จากแม่วันนะคะ พี่น้องเพิ่นก็เลยว่าติดตามแนวทางของแม่วันให้แน่นะคะ พี่น้องคะมื้อนี้แอดก็ได้มาติดตามแนวทางตัวเลขของแม่วันริมโขงนะคะ ซึ่งงวดที่ผ่านมาเนี่ยตัวเลขของแม่วันริมโขงนะคะ เข้ามาเป็น09ตรงๆ09ตรงๆ แล้วก็63ตรงๆในโค้งแรกต่องวดนะคะ พี่น้องคะในโค้ง ในคลิปล่างหัวเลขนะคะก็เข้ามาทั้งบนทั้งล่างสำหรับแนวทางตัวเลขของแม่วันริมโขงแต่ว่าบัดนี้ตัวเลขของแม่วันเนี่ย เขาเล่าวดีคือกันพี่น้องเขาออมสินก็ดีนะคะ พี่น้องคะเอาก่อนที่สิไปติดตามรับชมรับฟังตัวเลขแนวทางจากแม่วันริมโขงในคลิปนี้นะคะ พี่น้องคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรก ถ้าไม่อยากสิพลาดกับตัวเลขเด็ดๆแบบนี้นะคะ พี่น้องคะเขามาแล้วก็อย่าลืมค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ เพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารตัวเลขเด็ดๆดังๆ จากทางรายการเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดนะคะ ที่อยากให้ทางรายการไปติดตามแนวทางของอาจารย์ท่านใด อยากให้ไปติดตามแนวทางของเซียนท่านใดพ่อแม่พี่น้องก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกแอดใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะ พี่น้องคะทุกคอมเมนต์ของพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะแอดได้อ่านเบิดทุกคอมเมนต์เด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องเด้อเอาบัดนี้เพื่อเป็นการบ่เสียเวลานะคะ พี่น้องคะเฮาก็มาติดตามรับชมรับฟังแนวทางตัวเลข จากแม่วันริมโขงในคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ แม่วันคะสวัสดีค่ะ
จ้าหวัดดีจ้า
ค่ะวันนี้ก็มาติดตามถามข่าวแนวทางล่ะค่ะแม่วันมีอันใดมาฝากเนาะค่ะมื้อนี้
จ้าก็มีเลขยาเพิ่นนั่นล่ะ
ค่ะ
ว่าอันเว้ากับเจ้าว่าสิเอาลาวเนี่ยเอาลาวแล้วขอลาวเพิ่นเพิ่นบ่ให้
ค่ะ
ตั้งเทียนเพิ่นบ่ให้แต่ว่าเพิ่นเพิ่นมาการันตีอยากได้หัวหมูนำเฮาคือเว้านั่นแหละอัน อยากได้15หัวเพิ่นว่า
อืม
แต่ว่าเพิ่นให้เป็นไทย
โอ้
เป็นไทยก็เพิ่นให้เป็นไทยแต่เก่าเด้อเฮามันก็ออกลาวก่อนอยู่แล้วนะ
ค่ะ
แต่บัดนี้คันพวกน้องๆลูกหลานอยากซื้อก็ซื้อลาวเบิ่งนำก่อน
ค่ะ
ตัวนี้มันเป็นของยาตะกี้เพิ่นว่าวันที่12เพิ่นมาบัดเมื่อคืนนี้ ของแม่ขอลาวเพิ่นผัดมาเนาะวันนี้นะ
ค่ะ
มาเดี๋ยวบัดนี้ แม่ก็บ่รับปากบ่หยังเพิ่นเนี่ยเพิ่นก็ว่า อันเดี๋ยวแต่เพิ่นว่าคันบ่อยากได้คันอยากได้ก็เอาเพิ่นก็ฆ่าหมาให้แม่บัดนี้นั่น
ค่ะ
ฆ่าหมาสามโตวถิ่มให้แม่ อยากได้ก็เอาบ่อยากได้ก็อย่าบ่จักไทยบ่จักลาวดอกเพิ่นก็เลยตอบจังซี้เพิ่นก็เว้าสิให้ๆจังซี้นะ
อืมค่ะ
ก็เลยเบิ่งเอาเลขหมาเพิ่นนี่
ค่ะ
ของยาเนี่ยเอาลงเลขหมานี่
เลขหมาตัวใดคะแม่วัน
มี11
11
เออ51
ค่ะ
91
ค่ะ
ถ้าว่ามันไปบนนี่มันก็เป็น591
591ค่ะ
451แม่สิใส่ให้
451ค่ะ
เออเพราะว่าเพิ่นขาแล้วเพิ่นน่ะให้แม่กับ011หั่น
011ค่ะ
เออ อาศัยในน้ำหมานี่แหละ
ค่ะ
คันเว้าถึงว่าคันมันตั้งน้ำหมาหลายโตมันก็สิหลายโตโพดเนาะคันมันใส่ตามหลักมันน่ะคันมันไป11จังซี้กับ 51 51นี่มันเอาหลัก7ใส่นำหันตัวหนึ่งซะหัน751
ค่ะ 751ค่ะ
เออ บัดนี้ก็511สามโต
511ค่ะ
เออเอาซ้ำนี่อย่าเอาหลายคู่หลายดินสองโตเอาก็ได้
ค่ะ
หลายคู่หลายยันว่ามันหลายนะแม่ก็เลยเฮาหักบ่พันได้อันนี้แต่ว่าเพิ่นเฮาว่าเป็นไทยเด้อหากซื้อลาวเบิ่งเพราะว่าลาวเพิ่นบ่ให้
โอ้เฮ็ดจั่งใดก็บ่ให้บ่ค่ะแม่วัน
ไปตั้งเทียนเบิดเทียนสามเล่มบ่ให้เป็นหยังเลยแต่ว่าเพิ่นเว้าในฝันแหนวฟังแนวนี้
ค่ะ
เออแล้วบัดนี้เพิ่นน่ะว่าแม่ให้ไทยก็เอาไทยสิอยากซื้ออะไรก็ซื้ออยากไปซื้ออะไรก็ซื้อเพิ่นว่า
อืม
ก็แสดงว่าเพิ่นบางเฮาก็แสดงว่า เพราะว่าแม่ขอลาวนะคือแต่งขันขอลาว
ค่ะ
เออบัดนี้เพิ่นว่าเพิ่นบ่ให้ในเทียนหรือเพิ่นสิให้ในฝันจังซี้ก็ซื้อเอาตัวนี้ซะหั่น
แต่ว่าของแม่วันนี่ให้ไทยออกลาวก่อนก็มีเดะ
ซื้อเลข เออมันแม่นอยู่เฮาขอไทยน่ะมันสิมาออกลาวก่อน
ค่ะ
บัดนี้เลขลาวนั่นของเพิ่นเว้ามาแต่ใดเพิ่นว่ามันสับสนเพิ่นบ่อยากให้เฮาแต่ว่าเฮาเอาไทยนี่มันสิออกลาวตลอด
อืม
บัดนี้เฮาซื้อลาวนั่นก่อนซื้อในโตเพิ่นบอกนี่ซะโตเพิ่นขามาให้แม่นี่
ค่ะ
อืม คันเว้าถึงขามามันตายเนาะ
อืม ค่ะ
มันสามโตมันตายสามโต
จ้ะ
มันก็สิเป็น0หรือมันสิเป็น3บ่นะ
ก็บ่แน่แล้วแม่วัน
คัน3ตัวมันก็สิเป็น391จังซี่บ่เอา391หันคู่หนึ่ง
391ค่ะ
เออใส่91หันคู่หนึ่งเพราะว่าเอาตามมันเคยออกนี่นะ
ค่ะ จ้ะ
เออแต่ลงไว้แต่หาว่ามันบ่ คันพวกเขาเจ้าจากซื้อเบิ่งลาวก็ซื้อแต่ว่าเพิ่นว่าเพิ่นบ่ให้ลาวแต่เพิ่นว่าเพิ่นให้ไทยจะไปซื้ออะไรก็ช่างเพิ่นก็เลยว่าคือเพิ่นสิบังเฮาบ่
อืม
อืม คันมันบ่อดีก็ซื้อตัวนี้มันเป็นคลิปของยาเด้อ
ค่ะ
ตะกี้ของเพิ่นว่ามันที่12เพิ่นสิมาเนาะ
ค่ะ
บัดนี้บัดแม่ขอลาวเชิญเพิ่นน่ะเพิ่นบ่ให้นำตัวนี้
ค่ะ
บัดไทยนั่น มันสิเป็นเพิ่นให้คือว่าเพิ่นให้ไทยนี่ก็คือเป็นตัวนี้โลดนะของยาน่ะ
จ้ะ
แต่เฮาซื้อลาวกันไว้นะ
ค่ะ
เพราะว่าลาวในเทียนนี่เพิ่นบ่ให้แม่ก็เลยบ่จักแนวสิตอบเอาในตู้พันนี่
ค่ะ
เออเอาตัวเพิ่นบอกในฝันนี่มันในเทียนมันบ่มี
ค่ะ
แต่ว่าแม่มักนะแม่มัก91ได้ เลขลาวนี่มัก 91ก็11บ่เรื่องแม่มักคันว่ามันสิมาตามลาวเนาะ
โอ้ 91กับ11บ่คะ
เออข่อยมักกว่าหาหนึ่งข่อยขึ้นมากข่อยย้านเลขอัน องค์ที่มาออกลาวก่อนนี่นะเดียวนี้นั่น
เออค่ะ
ข่อยน่ะมาขึ้นมักใส่ตัวนี้นะเพราะว่าเพิ่นเว้าแนวนี้อย่ามันตรงกันน่ะ
ค่ะ
เออ ลงคลิปใส่ลาวเบิ่งคำนี้แหละ
จ้ะ
ก็เฮาก็ลงไทยเนี่ยแต่ว่าเรามักซื้อแล้วก็ให้เราซื้อลาวก่อนแหละเนาะ
เออจ้ะจ้ะ
เพราะว่าเพิ่นว่าเป็นไทย เพิ่นสิบังเฮาออกจักหน่อย
เอา ก็บ่แน่แหล้วเนาะ
อืม เออก็บ่แน่แต่ว่าก็เว้าคิดไว้ในใจอยู่ว่า คันว่ามันออกอีหลีคันแม่นว่ามัน ลาวเฮาบ่ค่อยเล่นหลายคันมันออกใจไทยอีหลีนี่ของยานี่แม่หักเฮ็ดให้แม่หักบ่รับปาก
ย่าเราสิเอาหัวหมูจักหัวแม่วัน
15หัวแล้วว่ะก็ซั่นก็แม่นแล้วบอกเด้
ป๊า ด
ก็ว่าซั่นก็แม่นเพิ่น15
ปอย
51เท่านั้นแหล้ว
เออก็บ่แน่เนาะเนาะค่ะเนาะ
อืมย้านเพิ่น บังนั่นนะย้านเฮาคิดบ่สวาด ก็คันมันอยู่ในนั้นนะมันก็หา115คือเก่ามันเนี่ยมันก็ต้องกลับอยู่แล้วเนาะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
ให้เทียบเพิ่นมาบังว่าติ
ก็ เออย้านเพิ่นมาบังเพิ่นบ่อันนี้
ค่ะ
เพราะเฮาก็บ่ได้เอาเนาะเลขถ้าลาวเอายามใดเพิ่นบ่ให้มันบ่ค่อยเข้าแม่ก็บ่ได้ค่อยเอานะแต่ว่าเฮาเอาไทยนี่มันเข้าลาวก่อนตลอดนั่นนะ
จ้ะ ก็เบิ่งแต่09แหน่ เนาะ
<laughs> ว่าเท่าใดงวดเนี่ยอัน11 55เที่ยวก่อนก็คือกันเนี่ยแม่เบิ่งน่ะก็มันก็มาออก
ค่ะ
ลาวตลอดจังซี้นะ
ค่ะ
ลาวมันน้อยมันสิออกอยากออกมาตลอดแต่ว่า ก็อย่าเล่นหลายๆมันเลขบ่คือกันเนาะ
ค่ะ
ผู้เขาซื้อในเว็บในหยังแม่นอยู่ดอกเขาซื้อหาโตสี่โตเขาเสี่ยงเอานั่นแล้วแต่เขาอันนั้น
ค่ะ แต่ว่าผู้นี้
แต่ว่าของยาเนี่ย
จ้ะ
หือ
แต่ว่าผู้นี้ที่เพิ่นเล่นเนี่ยเพิ่นอยู่ทางอุบลเพิ่นว่าเพิ่นเล่นเลข6โตววังหนึ่งเพิ่นเข้า63เพิ่นว่าเพิ่นได้ 63
เออแล้ว แม่นอยู่แถวอุบลแถวมุกดาหารเขาสิขายแต่หกโตในหม้องหมู่บ้านนี่
อืมค่ะเพิ่นขาย6 โต
พวก เออคันเขาซื้อในคลิปใน LINE จั่งซี้เขาจั่งได้สี่โตจั่งซี้นะ
แม่นค่ะ
พวกเขาซื้อในเว็บนะ
จ้ะ
เออแต่ว่าแม่จักสิว่าได้เนี่ยเพิ่นท้วงก็สิคือเขาเจ้าก็แม่นผิดของรักษาแม่เด้อนางเพราะว่าส่ำนี้แหละอะเพิ่นให้เป็นไทยเฮาก็ซื้อลาวหั้นแหละคันผู้มักซื้อลาว
อืม จ้าแม่มัน
เอาเลขมาหั้นแหละ
จ้าได้ค่ะ
เออถิ่มลงส่ำนั้นแหละ
อืมจ้าจ้าได้ค่ะ
จ้าๆๆ
จ้าจ้าแม่วันเอาขอบคุณแม่วันนะคะ สิลงให้เพิ่นเบิ่งก่อนเพิ่นโทรมาแต่เช้าๆพุ่น
จ้าๆ เออแต่เพิ่นไปย้านเพิ่นบ่ได้เบิ่งเนาะ
แม่นแม่นเพิ่นว่าเพิ่นสิไปเฝ้าเอื้อยอยู่อันกรุงเทพว่าซั่นโรงพยาบาลค่ะ
จ้าๆ
จ้าจ้า เอาขอบคุณแม่วันนะคะ ค่ะค่ะแม่วันค่ะโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ
จ้าๆ จ้า
ค่ะ สรุปตัวเลขแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพี่น้องคะแนวทางตัวเลขจากแม่วันริมโขงนะคะพี่น้องคะ เอาตัวเลขมื้อนี้นะคะของแม่วันนะคะเป็นเลขยาเด้อพี่น้องเด้อยาเพิ่นมาหาแม่วันนะคะเมื่อคืนนี้นะคะบอกว่าอยากได้หัวหมู15หัว อยากได้หัวหมู15หัวนะคะแล้วยาเราสิให้ถือ3ตัวตรงๆว่าซั่นพี่น้องคะ15หัวนี่แอดคิดไปหัวละ600 9,000 บาทนะคะพี่น้องคะ เอาเลขยางมื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อสามารถ ออกถ้าพ่อแม่พี่น้องมักลาวก็ไป พิจารณาลาวได้เด้อพี่น้องลาวมื้ออื่นนะคะเพราะว่าตัวเลขของแม่วันเนี่ย มักไปลาวดีคือกันนะคะพี่น้องคะ คือจัง09นี่ก็ไปลาวตั้ง2เที่ยนะคะแต่ว่าก็มาออกอยู่คือเก่านะคะออกรัฐบาลไทยคือเก่านะคะพี่น้องเอาเลขยามื้อนี้นะคะของแม่วันริมโขงค่ะมี391 511 751 591 451 011นะคะพี่น้องคะตัวเลข2ตัวนะคะมี1 1 5 1 1 5 1 9 1อันนี้เป็นเลขน้ำสัตว์น้ำสุนัขนะคะน้ำสุนัข แม่ว่าเราเน้นให้11กับ91ด้วยค่ะพ่อแม่พี่น้องคะ เอาจังไดก็อย่าลืมแคปหน้าจอตัวเลขเอาไว้พร้อมเด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอตัวเลขเอาไว้ด้วยนะคะตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดทุกตัวค่ะนำมาฝากตอนพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขนเป็นแนวทางหยิบจับซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคนนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังขอให้พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคนโชคโชคมันมันลำลำรวยๆเฮงๆปังปังค่ะขอให้เป็นเศรษฐีเป็นมหาเศรษฐีไปนำกันสุขุสุคนนะคะแล้วก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณข้อมูลตัวเลขแนวทางดีๆแบบนี้นะคะจากแม่วันริมโขงค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกถ้าไม่อยากสิพลาดกับตัวเลขเด็ดๆแบบนี้นะคะพี่น้องคะเขามาแล้วก็อย่าลืมค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารตัวเลขเด็ดๆดังๆจากทางรายการเนาะค่ะเนาะเอาสำหรับคลิปนี้นะคะแนวทางตัวเลขจากแม่วันริมโขงนะคะ ก็มีเพียงซ้ำนี้พี่น้องคะเอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้านะคะได้สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ สรุปตัวเลขแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพี่น้องคะแนวทางตัวเลขจากหลวงพี่ขุนหารนะคะลาวพัฒนาด้วยพี่น้องเด้อลาวพัฒนานะคะ วันที่5 กุมภาพันธ์นี่แหละพี่น้องมื้ออื่นวันจันทร์นี่แหละค่ะพี่น้องคะวิ่งรูดนะคะวิ่งรูด5กับ6ค่ะเน้น6ด้วยค่ะพ่อแม่พี่น้องคะวิ่งรูด5กับ6เน้น6นะคะตัวเลขมี6 4 2 5 5 6 6 4 6 5 6 5 7 5 8 6 2 6 4 6 5นะคะ กันเบิ้ลค่ะ55 22แล้วก็33นะคะพี่น้องคะ เอาตัววิ่งตัวรูดนะคะ หลวงพี่แล้วเน้น6ด้วยค่ะพ่อแม่พี่น้องเด้อ3ตัวเน้น6 4 2 6 4 6นะคะ2ตัวเน้น6 4กับ6 5นะคะพ่อแม่พี่น้องคะจังใดก็อย่าลืมแคปหน้าจอตัวเลขเอาไว้พร้อมนะคะพี่น้องคะแคปหน้าจอตัวเลขเอาไว้ด้วยนะคะ ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เขามีสิทธิ์หลุดทุกตัวเด้อค่ะเด้อนำมาฝากตอนพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคน เป็นแนวทางลาวพัฒนานะคะพี่น้องคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะ ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนโชคโชคมันมันลำลำรวยๆเฮงๆปังปังค่ะขอให้เป็นเศรษฐีเป็นมหาเศรษฐีไปนำกันสุขุสุขคนนะคะแล้วก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณข้อมูลตัวเลขแนวทางดีๆแบบนี้นะคะจากหลวงพี่ขุนหารค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกถ้าไม่อยากสิพลาดกับตัวเลขเด็ดๆแบบนี้นะคะพี่น้องคะเขามาแล้วก็อย่าลืมค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิป ทุกข่าวสารตัวเลขเด็ดๆดังๆจากทางรายการเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็จะได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนไปก่อนค่ะเอาไว้พ้อกันใหม่ กับแอดในคลิปหน้านะคะได้สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ